นะโมก็แปลว่าตั้งจิตนะ ตัสสะหมายถึงจิตรู้อยู่เห็นอยู่ในปัจจุบันตัสสะ ภควะภควะก็ชื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ภควันนะภควโตเนี่ย พระองค์ภควันนั้นเป็นอรหันต์อรหะโตเป็นผู้ถอดรหัส เป็นผู้ไม่ลึกลับถอดรหัสอัตตาทั้งสามนะนี่จะแปลฟังก่อน นะ แล้วค่อยว่าภาษาบาลีนะ อะระหะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยทัสสะแปลว่ารู้แจ้งโลกนะ โลกไม่ใช่โลกกลมๆใหญ่ๆ แต่โลกนี้เป็นโลกอบาย โลกกามคุณโลก กระทำแปดและก็โลกอัตตาทั้งสามเนี่ยนะคือผู้แจ้งโลกรู้โลกนะ คนที่ยุคนี้ ยังมีคนที่ ใฝ่ใจศึกษา เรื่องศีลเรื่องสมาธิ อันนี้เป็นทางที่ไปรอดของสังคม สังคม ทุกวันนี้นี่ ไปศึกษาที่ไม่ใช่ศีลไม่ใช่สมาธิ ไม่ใช่ปัญญาแบบที่สมาธิแบบพระพุทธเจ้า แต่ปัญญาความรู้ ความนึกคิด รู้จักตำรา รู้จักครูบาอาจารย์ทางโลกจะจบด็อกเตอร์กี่ใบกี่ใบก็ตาม อันนั้นไม่ใช่การศึกษาที่ประเสริฐสุด การศึกษาที่ประเสริฐสุดก็คือศีลสมาธิปัญญา ไตรสิกขานี่แหละ เป็นเยี่ยมในโลก พอศึกษาสิ่งนี้เนี่ย มันเป็นความรู้ที่ลดความเห็นแก่ตัว ไม่เป็นทาสตัว ไม่เป็นทาสโลก เรียนรู้กายวานาคืบมีสัญญาและใจนั่นแหละ ไม่ต้องอ่านพระไตรปิฎกก็ได้ อ่านใจเมื่อกระทบผัสสะเนี่ยแหละกระทบผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย รู้เท่าทันที่ใจมันเป็นทุกข์อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วความ เคยทุกข์เคยสุขอ่ะ มันเคยดับได้สนิทไหม แล้วแนวทางที่จะไปดับให้สนิทที่ไม่ทุกข์ไม่สุขอีกอ่ะ มีไหม อันนี้รู้อันนี้ประเสริฐเป็นวิทยาศาสตร์ แต่รู้ทางโลกนะ เขารู้ไปแล้วเขารู้ไปเพื่อจะ ดิ้นรนเพื่อเห็นแก่ตัว หลงอำนาจบัตรใหญ่ที่อุปโลกขึ้นมาลาภก็ดียศก็ดีสรรเสริญก็ดี และสุขที่หลอกหลอกสุขที่สมใจเนี่ย เขาก็จะดิ้นรนหาตลอดกาลทุกชาติทุกชาติ นั่นเป็นการศึกษาที่ล้มเหลว ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ทางจิต พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ทางจิตวิญญาณ นะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ พิสูจน์ เราพิสูจน์แล้วเราจะเห็นใคร ปรับปรุงตนอยู่ในหลักการคำสอนของพระเจ้า เป็นคนไม่ฆ่าสัตว์ตลอดชีวิต นี่เป็นปาฏิหาริย์ของเธอประการหนึ่ง เป็นคนที่มีชีวิตอยู่โลกนี้มีปัญญา ไม่เป็นทาสวัตถุ ของในโลกนี้ จะมีความ ขยัน ทำมาทำกินแล้วก็แจกจ่ายเกื้อกูล อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ มีชีวิตอยู่จึงไม่เป็นทาสวัตถุแต่เรียนรู้วัตถุสร้างสรรค์วัตถุ แต่ไม่กักตุนไม่กอบโกย แผ่สะพัด อันนี้คือเศรษฐศาสตร์ของพุทธะ คือนี่คือการพัฒนาแล้วเป็นคนไม่เป็นทาสอารมณ์ ที่ปรุงปั้นปรุงแต่งในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อันนี้คือกามความใคร่อยาก มีปัญญาว่าอันนั้นไม่อิ่มไม่เต็มไม่ใช่เรื่องอิ่มเรื่องเต็ม แต่คนมีปัญญารู้ชัดว่าเป็นเรื่องดำริเอง อุปทานยึดไปเองแล้วก็ปรุง ปั้นขึ้นมา แล้วก็ดิ้นรนไปเพื่อสนองอารมณ์ คนเข้าใจว่าอันนั้นคือ ทุกข์อื่นยิ่งกว่าอันนั้นไม่มีทุกข์อื่นยิ่งกว่ากามนั้นไม่มี ใช้สติใช้ปัญญาทำความเห็นความจริง ว่ามันไม่ใช่สุขจริง มันเป็นเรื่องที่ปั้นสร้างขึ้นมาเป็นเรื่องทุกข์ เพื่อเสวยอารมณ์อารมณ์นั้นน่ะ คิดว่าสุขมันไม่ใช่ ปรุงปั้นขึ้นมาก็ทุกข์แล้วแล้วอารมณ์นั้นมันอารมณ์ร้อนไม่ใช่อารมณ์เย็น นั่นคือกามทุกข์อื่นยิ่งกว่ากามไม่มีเหตุภัยปัจจัยติดยึด แย่งชิงหึงหวง คนศึกษาศีลข้อสามได้ให้เข้าใจแจ้งชัด แล้วดำริออก เกิดจากดำริก็ดำริออกก็จบ คนนั้นก็จะไป ขึ้นสู่พรหมจรรย์ ขึ้นสู่บริสุทธิ์ในพรหมจรรย์ แม้แต่ศีลข้อสี่ การสำรวมวาจาสี่เนี่ยวาจาเนี่ย มีความรู้เท่าทัน ก่อนที่จะพูดจะจา รู้เท่าทันรู้โทษภัย ว่ากรรมวาจากรรม เกิดจากมโนกรรมนี่แหละมันก็จะเป็นกำจัดถึงมโนกรรม ให้บริสุทธิ์สะอาด ศีลไม่ใช่กายวาจา ศีลมันรวมทั้งมโนกรรม กรรมทั้งสามนั่นแหละคือศีล และกรรมทั้งสามน่ะปรับปรุงปฏิบัติศีลนี่แหละ มันจะเกิดพ่อแม่ทางโอปปาติกะ เกิดทางจิตนี่แหละกรรมเป็นแดนเกิด เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นเกิดความหลุดพ้นเกิดเห็นจิต ที่มันไม่ติดไม่ยึดมันเบามันว่าง มันอะไรสุขจริงอะไรสุขปลอม อะไรเวทนาจริงอะไรเวทนาปลอม จะเข้าใจได้ชัดด้วยการปฏิบัติศีลทั้งนั้น ถ้าไม่ศึกษาศีล ไปศึกษาแต่เรื่องจิตนั่งสมาธิหลับตาสะกดจิต มันก็ออกนอกทางไม่ใช่สัมมาสัมพุทโธ มันจะตรงไปทางจิตนิยมไปทางเถรวาท แต่ไม่รู้จักกรรมกิริยา แต่ถือศีลแล้วมันจะรู้เรื่องกรรมนี่สำคัญกรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นที่อาศัย กรรมเป็นของของตนแบ่งปันกันไม่ได้ใครทำดี คนนั้นก็เป็นบุญ ใครทำชั่วคนนั้นก็เป็นบาปแบ่งปันกันไม่ได้ กรรมเป็นของของตนนี่แหละ วาจากรรมก็ดีวาจากรรมที่เรา จะพูดอะไรหรือพูดไปแล้ว มันออกจากกิเลสตัวไหนสั่ง เราจะมีโสตทิพย์จับเลย อ่านแล้วก็ปรับปรุง คำว่าปฏิบัติเนี่ย มันต้องทบทวนอยู่เสมอปฏิแปลว่าทบทวนทบทวนให้มันเกิดอุบัติขึ้นเขาเรียกว่าปฏิบัติ จนไม่มีความโลภความโกรธจนไม่มีกามกับอัตตาเนี่ยแหละลดลงลดลงนั่น เขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมนั่นนี่เกิดธรรมธรรมคือสิ่งที่ทรงไว้ ที่ไม่มี ทรงไว้หมายถึงมีฌานเพ่งเผากิเลสมีวิตกมีวิจารมีปิติสุข มีความว่าง ความว่างจากกามจากพยาบาท จากถีนมิทะ จากความว่างเหงาเศร้าซึมจากความอุทธัจจะฟุ้งซ่านอะไรพวกนี้ ไปสู่ความสงบสงับคนนั้นก็ปฏิบัติธรรมที่สมควรแก่ธรรม อันนี้เป็นเรื่องที่หลักการพุทธศาสตร์ แต่ศึกษาทางโลกเนี่ย ศึกษาไปแล้วก็เป็นธาตุความรู้ในตำรา แล้วก็สำคัญว่าตรงตัวเองรู้ แล้วจะยึดความรู้นั่นแหละ เป็นธาตุความรู้ของตัวเองยึดความรู้ของตัวเองนั่นคือโง่บริสุทธิ์ เป็นโง่ที่ปล่อยไม่ไป แล้วก็ยึดความเห็น <laughs> เห็นอย่างนี้แหละถูกอย่างนั้นผิดก็จะทะเลาะกันเรื่องผิดเรื่องถูก แต่ผู้ศึกษาทางธรรมและผิดถูก มันเป็นเรื่องของโลกที่อุปโลกแล้วผิดถูกไม่ได้สิ่งที่ตายตัวไม่แน่นอน ความเห็นก็ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่เที่ยง ความรู้ก็ไม่มีที่สิ้นสุดไม่เที่ยง คนที่มีสัมมาทิฏฐิที่สูงสุดก็คือคนไม่เป็นทาสความเห็นตัวเอง แต่จะเป็นผู้ที่อ่าน ตัวเองแล้วก็รับความเห็นเขาเรียกว่าปรโตโคสะรับความเห็นจากสิ่งต่างๆอันไหนผิดอันไหนถูก มันก็มีผิดมีถูก แต่อันไหนถูกมันก็ไม่เที่ยง ถูกกว่านั้นก็จะมีอีกเขาเรียกว่าอธินัตถนัง มันไม่ใช่ว่าจะอยู่แค่นั้น คนนี้ก็จะปล่อยรู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อย ไม่ยึดผิดยึดถูกเป็นตัวเป็นตนจึงจะเป็นอนัตตา เพราะโลกผิดถูกผิดถูกเป็นเรื่องของโลกที่เขาอุปโลกขึ้นมา แต่คนไม่รู้โลกไปเรียนรู้โลกนอกไปเรียนรู้ มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย พวกนี้ก็จะทาดความรู้ความเห็น แล้วเอาความรู้ความเห็นมายัดคนอื่นโลกจึงวุ่นวายด้วยการศึกษา ที่ไม่รู้จักศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญพวกเราจะต้อง ตั้งใจศึกษา ชาตินี้เข้ามาเกิดในมีพุทธศาสนา แล้วมีผู้นำพาปฏิบัติ แล้วประกาศว่ามีความหลุดพ้นจากทุกข์นั้นจริง ก็พยายามขนขวายมาศึกษาทางนี้ ไม่อย่าไปห่วงเลยว่าเสียเวลา อย่างไงเวลาชีวิตก็ไม่เกิน100 ปีก็ตายจากไป แต่แล้วถ้าเราโง่ไปศึกษาทางโน้นนะมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยอาตมาว่า เป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้อะไรในโลกเพราะเขาอยู่โลกเก่า เขาก็จะจมอยู่โลกเก่าเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติเป็นพันชาติร้อยชาติ จนน้ำหัวเราะร้องไห้ เขาเรียกเปรียบเทียบ น้ำตาที่ร้องไห้เนี่ย เกิดเป็นล้านล้านชาติเนี่ยเขาวนอยู่นั่นน่ะ เปรียบเสมือนน้ำตาเจ็ดคาบมหาสมุทร ภูเขา เวฬุวันพตเนี่ยมันสูงมันใหญ่ แต่กระดูกของคนที่เวียนตายเวียนเกิดล้านล้านชาตินั่นนะ มากองแล้วเท่ากับภูเขาเวฬุวันพตนั้น <laughs> นี่คำเปรียบเทียบคำเปรียบเทียบของคนโลกเก่า โลกเก่านี่คืออยังโลโกโลกที่ไม่พ้นจากลาภยศสรรเสริญโลกียสุข ไม่พ้นจากกามกินเกียรติก็ดิ้นรนแย่งชิงกันอยู่นั่นแหละ ชีวิตเกิดมาคือการต่อสู้ มันไม่มีอะไรจะต่อสู้หรอกมันโง่มันก็เลยต่อสู้ <laughs> ชีวิตก็คือการดิ้นรนแดก มีอาหาร มียารักษาโรค มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่อาศัยกันแดดกันฝนแค่นี้เวียนไปเท่านั้นเอง สำคัญอยู่ที่อาหารอาหารเป็นหนึ่ง มนุษย์ฉลาดก็ทำอาหารขึ้นมากิน มีแสงแดดมีพันธุ์พืช ก็เท่านั้นเลยก็อยู่ได้กินไปไม่เกิน100 ปีก็ตายจากไป ยังไงจะมีมากมีน้อยมันก็แค่กินอิ่ม กินอิ่ม <laughs> กินอิ่มไปวันๆแล้วก็มีกินอิ่มขี้เยี่ยวไปนั่นแหละคนฉลาดก็ไม่ต้องไปสืบพันธุ์เพราะคนจะล้นโลกแล้วเพราะเป็นเรื่องเหน็ดเหนื่อยเป็นเรื่องทุกข์ ถ้ารู้ถึงศีลเรื่อง เนี่ยจะเกิดอธิจิต เราจะรู้อธิจิตก็ต้องเรียนปรับจิต แต่งจิต ให้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็เรียกเอกคตาจิต จิตรู้อยู่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ส่วนเรื่องพรุ่งนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องคิดได้กำหนดหมายได้เขาเรียกอนาคต แต่ไม่จริงๆอ่ะถ้าเห็นความจริงแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ย ไม่ไปถึงพรุ่งนี้หรอกตื่นมาเมื่อไรก็เจอพรุ่งเจอวันนี้ทุกทุกครั้งตื่นมาก็เจอแต่วันนี้แต่พรุ่งนี้เป็นเรื่องความคิดไม่ใช่ความจริง แต่คนมีภพที่เป็นอวิชชามันก็จะยึดอนาคต เหมือนเด็กนักเรียนเนี่ยนะเด็กนักเรียนได้ข่าวเด็กนักเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น เครียด เขาเร่งเรียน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 อนาคตจะสดใส ถ้าสอบไม่ได้เนี่ยไม่ได้นะต้องสอบให้ได้พ่อแม่บังคับครูบาบังคับ เดี๋ยวประเทศเราจะตกต่ำเดี๋ยวจะไม่เจริญในสติปัญญาเดี๋ยวชาติจะไปไม่รอด เด็กมันเครียดคิดถึงอนาคตพอสอบตกมันไม่อยู่แล้ว ชีวิตไม่มีค่าแล้วโดดตึกตายฆ่าตัวตายโง่ไหม นี่จำไว้นะหนูนะ <laughs> ความรู้ไม่ต้องไปยึดอะไรมากมายแหละจิตวิญญาณเป็นธาตุรู้มันจะรู้มันเองแต่สำคัญรู้ว่าอันไหนจะพาไปสู่ทุกข์อันไหนมันชั่วอันไหนผิดคำสอนพระพุทธเจ้า อย่าไปทำชั่วอย่าไปทำเลย ไม่คุ้มกัน เนี่ยเป็นเรื่องที่หลักการของพุทธศาสนาเนี่ยหลักการ จะให้รู้อนาคต ก็คิดได้ แต่ถ้าทำไม่ดีปัจจุบันเนี่ยเราทำไม่ดีทำชั่วเนี่ย เห็นแก่ตัวไปขโมยของเขา ทุกข์ถึงอนาคตอนาคตถึงอนาคตแน่นอนพลังกรรมไปถึงอนาคต นะ ถ้าไปขโมยของเขาแล้ว รู้ว่าเราทำไม่ดีมันจะสบายใจไหม ใจไม่สบายหรอก เดี๋ยวเขาจะสืบเราไหม เดี๋ยวเขาจะไปซ่อนไว้ที่ไหนเขาจะจับเราไหม นี่คือทุกข์ ชั่วอย่าไปทำทำปั๊บก็ทุกข์เลย เรามีสติให้ดีว่าควรจะทำไหม มันถึงอนาคตส่วนอดีต ผ่านมาแล้ว เอาคืนได้ไหม อดีตก็เอาคืนไม่ได้อดีตหมายถึงเรื่องเมื่อวานเนี้ย เรื่องปีที่แล้วเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปคิดอะไรอาวรณ์อยากจะให้มันเป็นอย่างอดีต มันเป็นไปไม่ได้ อดีตก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะมาแก้ไขปัจจุบันเป็นเหตุเป็นผล แก้ไขปัจจุบันดีจบที่ปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรให้เสร็จวันนี้เนี่ย พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องทำมันก็ไม่ไปถึงอนาคต ก็จบอยู่ที่ปัจจุบัน รู้อยู่เห็นอยู่ในปัจจุบันแต่คน เอกคตาจิตเนี่ย มันก็เหมือนเลขศูนย์เป็นหนึ่งจิตเป็นหนึ่งเนี่ย มันจะไปกระทบผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายนั่นเป็นธรรมะสอง ถ้าไปกระทบปุ๊บเกิดชอบ ระวัง ก็ต้องทำให้มันศูนย์ลงตรงนั้น <laughs> ถ้าไม่ดับตัวสองนั้นมันจะไปสามสี่ห้ามันก็จะไปตามตัณหา ก็ยังไปอวิชชาแล้ว ถ้าชังเอาไปชังเขาเรื่องอะไรล่ะ ก็ต้องอ่านแล้วก็ทำดับศูนย์ได้ตรงนั้นให้ศูนย์ใน ปัจจุบันนั้น เรื่องกามก็ดีเรื่องอะไรก็ดี อันนี้เป็นเรื่องของวิชาพุทธศาสตร์ที่เป็นอธิจิต แต่มันมีการ ในสูตรในอะไรเนี่ยสมมุกสูตรนะ ได้ชี้ไว้เลย จะต้องจูนจิตให้เป็นอธิจิตเนี่ย สมมุกสูตรมันมีนิมิตสาม มันมีสมาธินิมิต ปัคคหานิมิตอุเบกขานิมิต ถ้านิมิตหมายถึงจิตกำหนดหมายนี่แหละมันเป็นเรื่องจิตเลยจิตกำหนดหมายว่าจะมีให้มันจิตมันสงบตั้งมั่น ให้อย่างนั้นอ่ะถ้ามีนิมิตหมายอย่างนั้นเนี่ย มันจะพาไปขี้เกียจไม่เอางาน อาจจะหลีกเล้น นั่นเป็นสมาธิมันจะนิมิตหมายสมาธิ แต่มันก็ถ้าไปอย่างนั้นปั๊บก็ต้องสลัดคืนปรับเปลี่ยนมาเป็นปัคคหานิมิต ต้องเพ่งเพียรต้องอะไรพวกนี้ เพ่งเพียรรู้อยู่ปัจจุบันหาผัสสะนี่แหละแล้วก็ ถ้ามีนิมิตหมายเพ่งเพียรเกินไปมันจะ ฟุ้งมันจะเครียด อ้าวก็มีอีกนิมิตหนึ่ง ปรับเปลี่ยนตลอดกาลตามกาลอุเบกขาจะไปเอาอะไรนักหนามันก็จะคลาย นิมิตทั้งสามเนี่ยเป็นตัวต้องรู้เท่าทันแล้วก็ปรับเปลี่ยนตลอดกาลตามกาล อันนี้เป็นสูตรอันนี้ผู้ที่ปรับเปลี่ยนตลอดกาลตามกาล อันนี้แหละคือผู้มีอธิจิต ที่จะ วนไอ้ปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็มีความรู้คล่องแคล่ว ไม่ตรงไปทางใดทางหนึ่ง นี่คือนิมิตทั้งสามท่านบอกเวลานะให้ผมพูดมัน <laughs> ก็นี่ก็เป็นเรื่องที่ชี้แนวที่มานี่ก็ยินดีต้อนรับผู้ที่เดินทางโลกุตระด้วยกันอันนี้เอาจริง ส่วนปัญญาของพุทธเนี่ย ศีลอยู่ที่ใดก็ปัญญาอยู่ที่นั่น ถือศีล ปั๊บมันก็จะมีทั้งสมาธิและปัญญาอยู่ด้วยกันไม่แยกกัน เรากระทบผัสสะนี่เป็นของจริงไม่ใช่ไปนึกไปคิด ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วเราก็อ่านเวทนาเก่าเนี่ยมันคือทุกข์สุขไม่ทุกข์ไม่สุข มีทุกข์มีสุขนี่คือเวทนา แต่เวทนาเก่าเวทนาเทียมเนี่ย เราคิดว่าได้อะไรสมใจคิดว่าสุขนั่น มันไม่จริง มันไม่มีที่สิ้นสุดอันนั้นคือเหตุแห่งทุกข์ เราก็อ่านอยากได้สุขไอ้อยากได้สุขขณะนั้นทุกข์หรือสุข นั่นแหละทุกข์ มันไม่มีปัญญามันก็ได้แล่นไปวิ่งตามไปนั่นแหละนะไม่จบไม่สิ้น นะแต่ถ้าเรามีขอบเขตมีศีลเป็นขอบเขต ศีลเป็นปัญญาเหมือนแม่อธิปัญญาเนี่ย เหมือนแม่ดูแลลูก ลูกมันซน จิตเราก็ซุกซนมันจะแล่นไปตามอำเภอใจ เนี่ยวานนี้คุยกันอยู่ คุยกันกับ โยมที่ไปเผาศพ บอกว่าโม่มาเป็นผู้ว่าเนี่ยมาก็บอกผู้ว่านั้น ไม่ใหญ่เท่านายอำเภอ เป็นได้ยังไงผู้ว่าต้องใหญ่กว่านายอำเภอที่มาไม่ใช่ผู้ว่าว่าอย่างนี้แต่ นายอำเภอไม่ทำตามผู้ว่าหรอกมันทำตามอำเภอใจนายอำเภอเลยใหญ่กว่าผู้ว่าบอก <laughs> โอ้ยอม เราก็ใช้ภาษาย้อนกันคุยกันกับพวกไอ้วิชาการนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาให้จริงแล้วก็ปฏิบัติให้จริงเท่านั้นเอง ถ้าเราอ่านเนี่ยเอ๊ะอันนี้ไม่ควรทำ เพราะศีลมันเป็นหลักศีลเป็นหลักเกณฑ์ของชีวิตเนี่ย มันเป็นหลัก แล้วเราจะเอาชนะกิเลสเราได้ยังไงอ่ะ เราต้องมีทั้งกดข่ม มีทั้งแยกแยะหาเหตุหาผลให้กับตัวเอง ศีลสร้างปัญญาแล้วเข้าใจไหม พอชนะใจตนเองแล้วเนี่ยเอ๊ะแต่ก่อนเคยสุข ตอนนี้มันเฉยเฉย นี่คือถึงอนัตตาละเฉยๆไม่ทุกข์ไม่สุขละ อันนี้ก็เวทนาจริงเป็นเวทนาที่เกิดจากเนคขมะ พอได้ดีมันปิติ อารมณ์ปิตินั่นก็เวทนาแต่เวทนาจริงที่ออกจากเนคขมะในเนคขมะออกมาจากโลกีโลกีเป็นเวทนาปลอม แต่ถ้าเจ็บปวด เจ็บปวด จากโดนแผลโดนอันนี้ก็เวทนาจริงเพราะมันเจ็บปวดโดนร่างกายมันเจ็บปวดมีสัญญารู้ ปวดท้องขี้ท้องเยี่ยวอย่างเงี้ย มันจะไม่ทุกข์ยังไง อันนี้เป็นเวทนาที่ต้องทนเอา แต่อำนาจจิตเนี่ยอำนาจจิตและอำนาจปัญญาเนี่ย คนศึกษาจิตที่เป็นแข็งแรง ที่เป็นเจโตสมถะหรือมโนมยิทธิเนี่ย ใครฝึกมาบ้างอ่ะฝึกนั่งหลับตาเนี่ย ฝึกเจโต มันก็เป็นฐานเสริม ยุงมันชุมปล่อยให้มันกัดไปนั่งให้นิ่งให้ได้2 ชั่วโมงอย่าพลิกนะ มันก็จะเห็นเวทนามันนะ โอ้ยปวดขาอยากพลิกอยากพลิกจิตมันหงุดหงิดหงุดหงิดมันอ่อนแอไม่แข็งแรง ไม่ต้องพลิกมันมันมาเล่นมาแล้ว ยุงมันกัดปล่อยมันให้มันกัดให้เลือดสาดกัดฟัน เจ็บจี๊ดๆหน่อยเดียวเดี๋ยวมันก็เฉย <laughs> พอปวดขาขาทนทนทน2 ชั่วโมงพลิกไม่ได้เราต้องเอาจริงนะสุดท้ายมันก็ชา ขามันชาชาแล้วมันก็ลืมปึ้งมันก็หายปวดหายเมื่อยเลยมันก็ปึ้งลอยนี่คืออำนาจจิต มันมีจริงอำนาจจิตมีจริง นะแต่เป็นสมถะ สมถะอำนาจสมถะก็ต้องมี มรรคมีองค์8เนี่ย มันต้องสองส่วน หัวใจเขาสรุปสั้นๆมีสมถะและวิปัสสนา แต่ปฏิบัติศีลมันมีอยู่คู่กันน่ะ เวลาโกรธมันก็ข่มใจข่มใจข่มใจต้องหลบหนีสู้ไม่ไหวนะนั่นคือสมถะ หลังจากนั้นก็อ่านที่ เหตุอะไรเราถึงอึดอัดใจทำไมใจไม่พอใจคนนี้ยังไงยังไงเนี่ย นั่นคือวิปัสสนา แต่พวกสมถะลูกเดียวมันเป็นตทังควิมุตติพวกนี้ วิคัมพนะวิมุตติพวกนี้ไม่เป็นสมุจเฉทนั่นคือฤาษีเขาวิมุตติได้ข่มได้เป็นตลอดชาติเหมือนกัน ข่มกามได้ตลอดชาติเหมือนกันไม่ต้องนุ่งห่มห่มผ้าผู้หญิงมาลูบมา คำได้ยังไงก็ไม่ขึ้น นี่อำนาจของจิตมันก็มีคู่กัน แต่สำคัญ ทางพุทธเนี่ย เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ปัญญานำ ปัญญามันจะเป็นตัดรอบเป็นสมุจเฉท เป็นตัดรอบเขาเรียกว่าอุปโตภาคทั้งสองส่วนเนี่ย แต่พลังปัญญาเหนือกว่าพลังปัญญามันดึงปัญญามันแจ้งชัดแล้วโอ้ชัดเจนเนี่ย สิ้นวิจิกิจฉาสิ้นสงสัยแล้วมันก็ดึงจิตให้แข็งแรงขึ้น ไม่ต้องวิตกกังวล มันตัดรอบโอ้รู้แจ้งทุกรู้อันนี้ เหมือนคนที่รู้ตัวเองตอนกระทบผัสสะมันโกรธเขาเนี่ยอ่านใจตัวเอง มองตัวเองเนี่ยอ่านใจตัวเองว่าใจมันโกรธยังไงยังไงเหตุผลอะไรเงี้ย ก็เขาชั่วเขาด่าเราเขาอันนั้นแหละ มันเป็นสิทธิของเขาแล้วไม่สำคัญว่าเขาด่าเราว่าเราแต่ฟังที่เขาด่าเรื่องอะไรผิดหรือถูก คนนี้เป็นคนมีปัญญาและมีเจโตแข็งแรง ไม่หวั่นไหวไม่กระทบกระท้านแต่มันจะควบคู่กันละเจโตแข็งแรงมันก็จะสงบเย็น แล้วมันก็แทงนัยยะลึกซึ้งเขาเรียกว่า ถ้าพลัง static เนี่ย มันมีสองพลังพลัง dynamic กับ static dynamic เป็นตัวชอนไชเจาะ แซะเซาะนะ ถ้ามันจิตไม่แข็งแรง static ไม่แข็งแรงมากเนี่ยมันก็เซาะแซะไปตื้นๆถ้าพลังจิตพลังสมาธิที่แนบแน่นแน่วแน่สงบเย็นนิ่งเนี่ย พลังเจาะลึกมันก็เนียนกว่ากัน ลึกกว่ากัน อันนี้ นี่เรามีพลังจิตกดข่มบางทีมันข่มได้แล้วไม่ต้องข่มหรอกเจอกระทบผัสสะเขาด่าอย่างนู้นอย่างนี้เฉยไม่มีสะทกสะท้านอ่านได้แล้วก็รู้ปัญญารู้แจ้งว่าเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะด่าจะว่า สิทธิของเขาที่เขาจะชั่วสิทธิของเขาที่เขาจะมีกิเลสเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรามีปัญญาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเกลียด แต่เราหาเหตุผลที่จะ แย้งเขาโดยไม่ต้องโกรธเนี่ย ถ้าแย้งไปแล้วเขายิ่งดิ้นเราก็หยุด <laughs> เท่านั้นเองหมดเวลาแล้วไม่มีเวลาจะอธิบายรายละเอียดให้อีกทีนึง ขอเอวังแต่เพียงแค่นี้